วันนี้จะทำหมูย่างนะคะ สันคอหมูย่าง ไม่เชิงสันคอเนาะที่มันเป็นเขาเรียกส่วนกลางอะค่ะ อันนี้ใช้ตำ พริกไทย ลูกผักชี รากผักชี พริกไทยขาว แล้วก็ซอสปรุงรส ซอสหอยนะจ๊ะ กระเทียม ซอสหอยฝาเขียว ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บเนาะ อันนี้ใช้ตำเสร็จใช้ก็ปรุงในนี้เลยนะคะ แล้วก็มาคั่วในนี่จ้ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะหมักไว้นะคะ ประมาณ กว่าลูกจะมาก็4 ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็จะย่างตอนนั้นนะจ๊ะ วันนี้ทำอาหารแซ่บๆนะจ๊ะ หมักไว้ในนี้นะคะ นี่ตำไป สูตรใครสูตรมันนะคะ ใช้สะดวกแบบนี้ค่ะ ได้ไม่ต้องเลอะอะไรหลายอย่างเนาะ นี่นะคะ หมู เดี๋ยวนะ หยิบขึ้นมา มันเป็นหมูอย่างนี้นะคะ นี่ หอมมากเลย เดี๋ยวมาดูตอนย่างกันนะคะ หมูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นึกได้มีพริกมีปลากระป๋องกล่องก็เลยเอามาตำด้วยนะคะนี่ตำเสร็จแล้วเรียบร้อยคั่วพริกคั่วหอมกระเทียม แล้วก็ตำเป็นปลากระป๋องกล่องนะคะ เป็นปลากระป๋องกล่องแบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องปลาทูก็ได้ อันนี้ก็อร่อยจ้ะ ตำเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะตักใส่ชิมนิดนึงนะคะ แซ่บ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาป๋อง เผ็ดมากเลย ย่างหมูแล้วนะคะ ตอนนี้เราใช้เตากระทะอันนี้นะจ๊ะ ย่างชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ากินคนเดียวก่อนนะคะ ย่างแล้วนะ ย่างหนึ่งชิ้นนะจ๊ะ อันนี้ลงไปหมัก ย่างชิ้นเดียวจ้ะ ย่างชิ้นเดียวจ้ะ กลับด้านนะจ๊ะ โอ้หอมมากเลย เหนียวด้วยนะจ๊ะ กินกับหมูย่าง ควันหุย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  ใกล้สุกแล้วนะจ๊ะกับ เดี๋ยวเอามาหั่นกันนะจ๊ะ ส่วนนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียว กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ที่นึ่งไม่มีก็ใช้นึ่งแบบนี้จ้า หมูใกล้สุกแล้ว ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วจ้า เห็นไหมมันฉ่ำๆ เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะจ๊ะจ้าฉายจะหั่นแล้วนะ หั่นแล้วนะคะ ร้อนไหมเนี่ย กด หั่นนะคะหั่น ทำน้ำตกเนาะ เป็นไง เดี๋ยวลูกเลิกงานมาก็จะย่างอีกนะคะ หั่นไปจ้า ขอชิมหน่อย นุ่มมาก หั่น ร้อน ด้วยร้อน นี่นะคะ ฉ่ำๆ จัดใส่จาน ข้าวเหนียวก็กำลังจะสุกนะคะ เห็นไหมฉ่ำๆ หั่นก่อน โอ้ร้อน ร้อนด้วยจ้า ร้อน มีดก็ไม่คมเลย หั่นลงไป มัน เดี๋ยวย่างทำน้ำตกนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยหั่น เป็นไงจ๊ะ ตอนไปซื้อ เขาทำหั่นให้หนาอยู่ หนาพอประมาณ โอเค นี่ขออนุญาตไปกินก่อนเด้อ แซ่บๆ ข้าวเหนียวก็จะสุกแล้ว แซ่บๆ ชิมก่อน อร่อย นุ่ม